โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห มาเตะแล้วนี่จับเอาเลย ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้ไปแล้วจ้าโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ซีครับมาเราเล่นบอล ใหญ่บ่อยแล้วเรามาให้น้องเจ้าเล่นบอลเล็กดูนะว่าน้องเจ้าจะเล่นยังไงนะครับ ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับเอา จ้าก่อนจ้าเร็วอยากเล่นจ้าก่อน ห่วยห่วยห่วยไม่เล่นก็ได้ได้หล่าวะสันโอ้ย อ่าพี่ปื้มให้อ่ะ ดูนะบอลเล็กๆแบบนี้น้องเจ้าจะเล่นยังไงนะ โอ้โหโอ้ย โอ้ย ขาหลังขาหลัง เฮ้ยขาหลังเหยียบบอลขาหลังเหยียบบอลโอ้โห นู่นนะครับไม่ได้จับนานเดี๋ยวครับทำความคุ้นชินก่อนครับอืม จ้าว่าหนูทำไมหนูทำไม่ได้เหมือนบอลใหญ่เลยเฮ้ยแต่เตะได้นะครับเตะเก่งนะครับ ฮือฮือหูพึ่งหูพึ่งแล้วครับ โอ้โห เอ้ยเท่มากนะครับ ไปแล้วไปแล้วบ้านี้ไปแล้วครับไปแล้วเตะอัดแม่โอ้ยชนแม่อีกโอ้ย เจ้าเอ้ยเนาะต้นแม่แม่สะดุ้งเลย นะครับ เจอไหนแล้วเนี่ย ดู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  เล่นบอลนะครับ เด็กซนคือเด็กฉลาด เอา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  ดูดูเหยียบบอลนะครับ ไปแล้ว โอ้โหไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โห เตะบ่ถือ มันหน่อยเตะบ่ถือโอ้ยเนาะโอ้โห ไปใส่ระบาดนี่ มันหน่อยเพิ่นเตะบ่ถือ ไม่เล่นแล้วเออไม่เล่นแล้ววิ่งมาฟ้องพี่แล้ววิ่งมาฟ้องแม่แล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยบอลหน่อยเตะบ่ถือครับแม่พี่ครับ บอลเล็กเตะไม่โดนนะผม เอาเอาพักก่อนพักยกเดี๋ยวพี่ปื้ม ไปหาบอลใหญ่มาให้น้องจันเจ้าก่อนแป๊บหนึ่งนะจันเจ้าแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับมาแล้วบอลใหญ่ บอลใหญ่มาแล้วครับแม่แม่ครับบอลใหญ่มาแล้วนะครับ ฮือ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  ฮือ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 อยากเล่นไหมอ่าอ่า พี่ปื้มให้อ่ะ เดี๋ยวพี่ปื้มข้ามไปเอาบอลเล็กก่อน เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห มันใหญ่ก็เตะแห้งแถบาดนี่ มันใหญ่ก็เตะแห้งแท้ ดูนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโห มาเตะแล้วนี่จับเอาเลยโอ้ย โอ้ยมาเตะแล้วจับเอาเลย ไปแล้วจ้า ทำส่วนไปเลยค่ะ <laughs> ดูนะครับ เฮ้ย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 สิลมโอ้โหเสาเด้อเสา โอ้ยเนาะ โอ้ขาหลัง อืมทำไร ทำไร ทำไร ทำไรทำไร ได้แล้วได้แล้วทีนี้จับได้แล้ว จับได้แล้วไปแล้วไปแล้วเออขาหลังโอ้ย หืม สายชาร์จนั่นแหละสายชาร์จโทรศัพท์อืม ไป พี่ปื้มจะเอาบอลกลับแล้วนะถ้าจันเจ้าไม่มาเล่นนะเจ้า พี่ปื้มจะเอากลับแล้วนะ เอาเอาเอา เอาบัดเหนียว เล่นโชว์พี่ปื้มดิ เล่นโชว์พี่ปื้มสิ เตะเตะโอ้เบียดแม่เบียดแม่ โอ้โหไม่แปลกตีแล้วมาเลยวะ เจ้ามานี่เร็ว มาเตะบอลเร็วเตะบอลเร็วฮู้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 มาโอ้โห นี่ นี่ เก่งไหมล่ะคะน้องพี่ดาวเก่งไหมคะฮือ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 กัดแล้วทีนี้ มีทั้งเตะมีทั้งจับมีทั้งกัดนะครับมีทุกรูปแบบนะครับน้องจันเจ้านะครับ เอาได้แล้วบัดนี้ไปแล้ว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  โอ้โหโอ้เตะเตะโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเนาะ ความซนนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับ ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาเอายิง เออเออ โอ้ยเนาะ ความสนไม่เข้าใครออกใครนะครับแม่แม่ครับไปแล้วไปแล้วไปใส่นอไปใส่นอ ใส่น้องเจ้าเนาะโอ้เบรกกันเด้อเบรกกันเด้อ อ้าวอ้าวอ้าวเอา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  เล่นแล้วเล่นนี้ไว้นี่แม่ให้ตะพี่ปื้มน้ำให้ โอ้ยเนาะเจ้าเอ้ย พี่ปื้มมาน้ำให้เราเด้อบัดนี้ พี่ปื้มมาน้ำให้แล้ว เฮ้ย ไม่เล่นแล้วไปเลยไปเลย พี่ปื้มไม่เล่นแล้ว ไม่เล่น ต้องมาหาเลย ต้องมาไม่เล่นแล้วอย่าอย่า ไม่เล่นน้ำแล้วไม่เล่นน้ำแล้ว ฮือฮือฮือเล่นไปฟ้องแม่แล้วไปฟ้องแม่แล้วอือ เล่นแล้วก็บ่เก็บเอาบ่ให้เล่นน้ำแล้วเอื้อเอื้อ เอื้อต้องไปฟ้องแม่เลย เอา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 จ้าก่อน เออ จ้าก่อนเร็ว เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเตะบอลอย่าเตะคนนะ ฉันเจ้าโอ้นักเลงอีหลีปะ เฮ้ยไปไป โอ้ยสีขางไปเลย สีหัวไปเลยโอ้โห มานี่ดูมานี่ดู อะไรอะไรจะทำอะไร ทำอะไร เฮ้ยนึกว่าจะขาหลัง อย่าขาหลังนะไม่เอานะ ฮึบโอ้โห ขาหลังวิชานินจาเต่าเมื่อกี้เออล่ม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  โอ้ยเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้มีทุกรูปแบบมีทุกรูปแบบเว้ย โอ้โห ส้นเสา โอ้ยเนาะ เล่นแบบว่าเจ็บอะไรเลย ครับ ทำอะไรเนี่ย เอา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  เวลาเล่นบอลแล้วหางชี้หูผึ่งนะครับน้องเจ้า ไปไหนละ เอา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 เดี๋ยวพี่ปื้มไม่ให้เล่นแล้วพี่ปื้มไม่เล่นแล้วเตะออกไปไม่เล่นแล้วนะดึงกลับมาคืน โอ้โหน้องเจ้าดึงบอลกลับมาคืนได้นะครับ ยอดเลยพัฒนาการแบบเร็วมากนะครับ อืมอืมเขาเห็นอย่างเขาเห็นอย่าง ประมาณนี้นะครับแม่แม่ไม่อยากให้น้องเล่นเดี๋ยวกลัวเจ็บนะครับเล่นประมาณนี้นะวันละเท่านี้นะครับให้อยู่ในสายตานะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอนใช้โอ้แนวด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว บ๊ายบายครับผม